สวัสดีค่ะพี่เพนใช้ปุ๋ยสีทองไปกี่ครั้งแล้วคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ใช้ครั้งเดียวค่ะรอบเนี้ย
อ๋อ
ข้าวออกก่อน แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปครั้งหนึ่งตอนนี้ว่าใส่ไปนานแล้วปุ๋ยอะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้มาโดนลมเข้าแล้วก็เลยยังไม่กล้าใส่ปุ๋ยตอนนี้มาเจอปุ๋ยอันนี้สีทองเนี่ยแหละ ก็เลยเอาฉีด พอฉีดไปได้5-6 วันข้าวออกมาดูแล้วก็เลยงงเลยว่าข้าวออก
โอ้ เป็นอย่างนี้เลยนะคะงงเลยพี่เพนโทรหานี่ตื่นเต้นเลยว่าข้าวออกรวงแล้วฉีดสีทองไปครั้งเดียว
ตอนแรกครั้งเดียวแต่แรกข้าวมันแดงเราก็ไม่อยากจะใส่ปุ๋ย ว่าใส่ไปมันจะไม่งามไม่เขียว
อืม
เพราะว่าโดนลมโดน อะไรเงี้ยลมมันแรงมันโดนหนาว
ค่ะ
ตอนนี้พอใส่ไปแล้วก็เลยลองเอาสีทองมาฉีด พอฉีดแล้วออกเลย
โอ้ประทับใจไหมคะพี่
ประทับใจค่ะ
โอ้ชอบมากเลย
<laughs> จ้ะ
ค่ะทีนี้อยากจะฝากอะไรกับคนที่อยากจะทดลองปุ๋ยสีทองคะ
ถ้าเกิดใครอยากทดลองทดลองได้เลยค่ะ เพราะว่าหนูใช้แล้วหนูเห็นผลค่ะ
อืมขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่
ค่ะ ค่ะค่ะ